มายอยากที่จะมาขอโทษณิชาแล้วก็ครอบครัวค่ะ ที่มายไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ดีซะก่อน
มายยอมรับผิดขอโทษณิชา คนสนิทณิชาเคลื่อนไหวทันที พร้อมส่งกำลังใจณิชาเข้มแข็งกว่าที่คิด จากประเด็นร้อนนักร้องดังโตโน่ภาคินมีความสัมพันธ์กับมายผู้ช่วยผู้จัดการจนกลายเป็นข่าวดราม่าใหญ่โตที่ทำเอาหลายคนนั้นจับตามองเป็นอย่างมาก ล่าสุดมายผู้ช่วยผู้จัดการสาวได้มาออกรายการโหนกระแสและเปิดใจในมุมมองของเธอถึงเรื่องที่เกิดขึ้นพร้อมยอมรับผิดด้วยตนเอง ทั้งยังเปิดเผยด้วยว่ามีโอกาสได้เจอกับณิชาในช่วงเวลาที่เริ่มติดต่อกับโตโน่ภาคิน แต่ตอนนั้นฝ่ายชายบอกตนว่าเริ่มห่างกับณิชาแล้วไม่ได้รักและคิดกับณิชาเป็นเพียงแค่น้องสาวเท่านั้น เธอจึงเชื่อและเริ่มหวั่นไหวก่อนที่ช่วงท้ายของรายการหนุ่มกรรชัยจะถามมายว่าที่พูดมาทั้งหมดรู้สึกผิดหรือไม่มายตอบทันทีเลยว่ารู้สึกผิดแน่นอนรู้สึกผิดคนแรกเลยก็คือณิชาอยากขอโทษณิชาและครอบครัวที่มายไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ดีก่อนและขอโทษทางเพชรอดีตแฟนหนุ่มคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่ไม่ได้เคลียร์ให้จบไม่เคลียร์ทุกอย่างไม่เคลียร์ความสัมพันธ์ให้จบแต่อย่างที่บอกว่ายังเป็นห่วงจริงๆทุกวันนี้ไม่ได้คุยแล้วแต่ก็ยังเป็นห่วงและขอโทษครอบครัวของตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งหลังจากที่มายได้ไปออกรายการโหนกระแสคนรอบตัวของสาวณิชาก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทอย่างมุกวรณิตที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังจบรายการโหนกระแสโดยได้ระบุว่าพอได้แล้วพอสักทีพร้อมอีโมจิร้องไห้ก่อนที่จะโพสต์อีกหนึ่งข้อความว่าได้รู้ไปเลยว่าใครเป็นไงแต่ก็รู้พอแล้วล่ะค่ะมุกว่าแยกย้ายกันไปตามบุญตามกรรมคนที่ดีก็ขอให้หลังจากนี้เขาเจอแต่เรื่องที่ดีที่คู่ควรกับเขาค่ะ ทางนี้ก็ยังมีพี่ชายของสาวณิชาที่ได้ออกมาโพสต์ถึงช่วงหนึ่งในรายการที่ได้มีการเปิดแชทที่มายและโตโน่ได้คุยกันโดยมีข้อความหนึ่งในแชทที่โตโน่บอกกับสาวมายว่าจะไปหาหลานก่อนซึ่งพี่ชายของณิชาได้โพสต์แชทดังกล่าวพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าลูกสาวผมไม่ใช่หลานคุณนะครับหลานน้องสาวของผมต่างหากทั้งยังมีการโต้ตอบกับทุกคนที่มาเม้นโดยพี่ชายณิชาได้ฟาดกลับไปว่ามาง้อวันไหนพวกเราจะไปยืนขวางทางไว้เจ็บใจที่สุดคือตอนมาเชียงใหม่มันคุยกับผู้หญิงคนนั้นแล้วทั้งตระกูลไม่เอาแล้วคนแบบนี้เรียกได้ว่าเดือดอย่างมากทีเดียวละค่ะ ซึ่งท่ามกลางดราม่าถาโถมอย่างหนักในโลกโซเชียลทางด้านผู้จัดการสาวของณิชาก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าณิชานั้นยังไม่สะดวกตอบคำถามใดๆในตอนนี้ทำเอาหลายคนนั้นแห่เป็นห่วงและส่งกำลังใจให้เธอแบบรัวๆแต่อย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดณิชาก็เข้มแข็งอย่างมากได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยเป็นการโพสต์ภาพถ่ายแบบแบรนด์กระเป๋าที่สวยออร่าอย่างมากเรียกได้ว่าแม้จะเจอมรสุมความรักหนักแค่ไหนก็ไม่หยุดทำงานจริงๆทางเราก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับสาวณิชาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ